สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้นะครับว่างจากงานละครแล้วครับเพื่อนๆก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวร้านเจ๊จือครับจตุจักรนะริมทางเดินก็มีเต่าขายเยอะมากๆครับเต่าน้ำเต่าบกนะเพื่อนแล้วก็เป็นพวกสัตว์แปลกๆนะสัตว์เลื้อยคลานนะครับพวกปลาก็มีนะเพื่อนแต่อยู่ด้านในร้านเนาะผมก็พามาชมบรรยากาศนะครับ โซนที่เขาขายเต่าเนาะเต่าเยอะมากๆเลยอ่ะอืม ผมดูอ่าเปรียบเทียบจากร้านอื่นนะครับร้านเจ๊จือนี่อ่าเต่าเยอะมากๆครับเพื่อนๆอ่าชุดนี้ตัวสามพันห้าครับ มีตั้งแต่ตัวเล็กยันตัวใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆโอ้โหตัวใหญ่มากๆนั่นหลักหมื่นหลักแสนแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวอาจจะอยู่ช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็อันนี้เป็นพวก เต่าบกนะครับ ชูคาต้านะนี่ ก็มีราคาติดอยู่อ่าตู้เดียวเนาะเมื่อกี้สามพันห้านะ นอกนั้นไม่ถามมานะครับเพื่อนๆก็พามาชมบรรยากาศนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็เต่าเยอะจริงๆครับที่นี่ ใครสนใจก็ลองมาเลือกดูได้นะเพื่อนนี่ครับตัวเบ้อเร่อเลยนะ เดี๋ยวมีอ่า ตัวใหญ่ครับอยู่ฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ เจ้าของยืนคุยกันอยู่นะครับผมได้ยินด้วยว่าแปดหมื่นนะเพื่อน แปดหมื่นกับหนึ่งแสนสองนะ แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับแปดหมื่นกับหนึ่งแสนสองเนี่ย น่าจะเป็นสองกระบะนี้นะครับที่เขาคุยกัน ก็ราคาสูงมากๆนะเพื่อนโอ้โหเต่าอะไรไม่รู้นะ โอเคประมาณนี้ครับบรรยากาศร้านเจ๊จือนะครับก็คลิปนี้เป็นประโยชน์ใครก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเลยครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับ